วันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
เกิดวันที่สิบเจ็ดวันอังคาร
ครับ เดือนครับ
พฤษภาคม
พฤษภาครับ พศครับ
ศูนย์สามไอ้ศูนย์ไอ้ศูนย์สาม สองสองห้าศูนย์สาม
สองห้าศูนย์สามครับ
จำไม่ได้จำได้ครั้งหลังจำไม่ได้จำนะ
ปีนักกษัตริย์ปีอะไรครับพี่พร
ฮะ
ปีนักกษัตริย์ปีอะไรครับศูนย์สาม
ปีชวดค่ะ
ปีชวด โอเค วันนี้พี่พรอยากจะถามว่าเรื่องกรรมเก่าคือยังไงครับ ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยพี่พรจ๋า
อืมตอนนี้นะมีปัญหาครอบครัวของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านออกมาอยู่กับล้าน้องรักอยู่
ครับ
อยู่กับน้องสาวเอออยู่กับน้องสาวอยู่
ครับ
แล้วก็ตั้งสองเดือนแล้วที่ได้สองเดือนแล้วที่ออกมาอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็มีปัญหากันนิดๆหน่อยๆที่มันปัญหามานานสะสมมาทั้งชีวิตอ่ะ
ครับ
เออไม่อยากจะอยู่แล้วอ่ะเบื่อมากมาก
ครับ แล้วพี่พร
อยากรู้ว่ากรรมเก่าจะไม่ต้องไปเจอเจอเจอได้ไหมอย่างเงี้ยทุกวันนี้สวดมนต์ทำบุญไปอยู่วัดไปนู่นไปนี่โอ้ขออโหสิกรรมอโหสิกรรมมาตลอด
ครับ โอเค เดี๋ยวจะลองดูนะครับพี่พร เจอไม่เจอไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูครับ รบกวนพี่พรนะครับ นึกถึงเทวดาประจำตัวนะฮะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรบอกว่า เอ่อ เราอยากรู้ว่ากรรมในอดีตชาติของเราคืออะไร ขอให้เทวดาประจำตัวแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรช่วยเปิดให้เจอให้เห็นเพื่อเราจะได้แก้ไขถูกนะครับ
อ่าไม่ได้เจ็บที่ของมันนิดเดียวเองครับ ไม่ได้ อ้าวแล้วยังไม่ได้วางกำลัง
พี่พรขอหรือยังครับ
ได้ยินค่ะ
ครับ อย่าลืมขอให้ขอเทวดาประจำตัวกับเจ้ากรรมนายเวรหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับ อ่า ถามพี่พรนิดนึงครับ
ค่ะ
เอ่อ พี่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว อันนี้พี่มีครอบครัวเดียวใช่ไหมครับ
มีค่ะ
ครับ มี มี มีครอบครัวเดียวเนาะ ตั้งแต่เกิดมาก็คือแต่งงานกับคนนี้
สองคนค่ะ
อ๋อ โอเค เพราะว่ามันมันมันมี พี่พรจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือเท่าที่รับรู้คือพี่พรในในในชาติหนึ่งอะนะครับในชาติหนึ่งอะ พี่พรเคยเหมือนกับเป็นนักปฏิบัติธรรมไม่ใช่บวชนะแต่ว่าเป็นแบบคนที่แบบชอบช่วยเหลือวัดชอบทำบุญกับวัดเป็นอ่ามีวันพระวันอะไรก็จะเข้าไปปฏิบัติธรรมเมื่อชาติก่อนเนี่ยชาติไม่ลึกมาก นะครับและแต่ว่าด้วยความที่ พี่ทำผิดศีล อืมพี่ทำผิดศีลเรื่องเกี่ยวกับอ่า ความรักแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการดื่มสุราของชาติที่แล้ว
ถูกต้องค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังเมาอยู่
<laughs> อ๋อ อ่าครับแล้วมันเหมือนกับว่า มันก็ติด ติดมาชาตินี้ด้วยอ่ะพี่มันก็เลยทำให้เคราะห์กรรมของชาติชาติที่แล้วตามมาชาตินี้คือมันทำให้ทุกอย่าง เอ่อ สำมะเลเทเมา ผิดปัญหาไปหมดอะไรแบบเนี้ยพี่มันทำให้เรื่องเคราะห์กรรมของชาติที่แล้วติดตัวมาด้วยอย่างเงี้ยครับมันเป็นคำ คำโทษนะพี่พรนะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะแต่ว่ามันเป็นคำสาปแช่งไว้อะครับเมื่อปีที่เอ้ยเมื่อชาติที่แล้วอะพี่
อืม
อืมว่าขอให้เลิกเหล้าไม่ได้ถ้ามึงอยากเป็นอย่างนี้ก็ขอให้มึงติดเหล้าไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยพี่มันเป็นคำสาปแช่งจนทำให้พี่แบบอยากเลิกฉันอยากไม่อยากอะไรแล้วอยากอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นมันก็ทำไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย
ใช่
มันเหมือนกับถูก สุดท้ายก็ต้องไปคว้าเหล้ามากินสุดท้ายก็ต้องคว้าเหล้ามากินแบบเนี้ยพี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันเป็นกรรมจากการสาปแช่งของชาติที่แล้วพี่ต้องไปลบคำสาปแช่งอ่ะ
อืม ก็ทุกวันนี้นะก็คือยังไงอ่ะ
ครับ
ไม่กินก็คือไม่กิน
อืม
ว่า เซ็งมากๆถึงจะ
อืม
เดิม
ครับ อืมก็คือแทนที่มันจะเลิกได้เลยมันก็กลับต้องวนกลับมาไงพี่อืม
มีเรื่องอะไรที่มันมันทุกข์มากๆก็ถึงจะหันเข้าไป
ครับ
ไม่ทุกข์จะไม่แตะไม่อะไรอยู่วัดอยู่ได้สบายอยู่ชอบ
อืม อืมเห็นไหมชอบอยู่วัดเห็นไหม
ชอบอยู่วัดอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเขาอยู่กับอะไรได้ทุกอย่าง
อืม เราเลิกไม่ได้เหรอพี่ พี่พร
เลิกไม่ได้เหรอ
<laughs> เออเลิกไม่ได้เหรอครับ
ไม่อยากเลิก
อืม <laughs> โอเค เออ
<laughs>
ไม่อยากเลิกโอเคงั้นพี่
เพราะว่าทำให้เรามีมาครั้งได้มีความสุขไปอย่างหนึ่งอ่ะ
อืมมันได้คลายทุกข์มันได้คลายทุกข์อืมครับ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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันแบกอะ มากแล้วอ่ะ
เนาะ เดี๋ยว ถ้าพี่มีโอกาสพี่ต้องไปแก้คำคำสาป เดี๋ยวรอพี่พร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวบอกให้ฟังอีกทีได้ไหมครับ
<laughs>
อืมตอนนี้พี่ไม่พร้อมเลย
อยู่กันพร้อม
<laughs> อ๋อ
พี่พี่รักพี่พรปานอยู่กันพร้อมหมดกันนะ
อ๋ออยู่กันครบ คนละแก้วโอ้
บ้าน
ปีใหม่ปีใหม่อืม
หมอเปิ้ลขอเสริมขอเสริมอยู่ได้ไหม
ครับ
ตอนที่เบื่อ
อะไรนะครับ
ตอนที่ปลดเกษียณแล้วเบื่อ
อ๋อพี่รัฐเบื่อแล้วปลดเกษียณแล้ว อืม
ใช่ คือไม่มีงานจะทำแล้วตอนเนี้ย
ททำไมล่ะพี่ก็เขาเขาให้พี่ออกเหรอ
เขาเขาเกษียณออก ก็เบื่ออยากจะว่าถามหมอเปิ้ลว่าจะมีจะมีจะมีได้งานทำอีกไหมการตัวเนี้ย
อ๋อ
เมื่อไหร่มันจะ หางานให้ทำได้อีกไหมจะสู้ถึงที่สุดอ่ะ
มีครับพี่มีโอกาสจะได้งานครับแต่ว่าพี่ต้องพักไปก่อนเจ็ดเดือนครับหลังเจ็ดเดือนจะมีโอกาสได้งานพี่
เอาแบบว่าแล้วตอนนี้มันแบบเหนื่อยมากจากตอนนี้หนี้สินท่วมหัวเลยอ่ะ
ครับ
เอออยากจะแบบแบบ คือเขาปลดเกษียณแล้วเราแบบเสียใจมากอยากคืออยากจะจะทำมาแต่เขาไม่ให้ทำ
อืม เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ
แล้วคือว่าหนูรู้ว่ากรรมอ่ะมันมันมันไม่มีมันมันยังไงมันก็ไม่หมด
ใช่
อยากจะช่วย
ใช่ใช่
ใช้ไม่หมดก็ไม่อยากจะหา
ใช้ไม่หมดสักที
ครับพี่
เหนื่อย
โอ้ยแล้วอ่ะ
ครับ
เริ่มจากท้ออ่ะ
โอเคพี่ต้องสู้ไหนพี่บอกจะสู้ให้ถึงที่สุดไงพี่รัฐ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ถึงระบบสู้ถึงที่สุดอ่ะ
ครับสู้เลยพี่อย่าไปท้อมันอืม
แล้วของของของพี่จ๋าหนูตกลงต้องแก้กรรมอะไรบ้างคะ
เนาะ ต้องล้างคำสาปครับ
ถามอะไรไหม
มา
มีอะไรอีกไหมฮะ
โอโอเคค่ะไม่ถามแล้ว
ครับ
เข้าใจแล้ว
จะรู้แล้วว่า
เออ
ครับขอบ
คนไรเมอขาดกับมีกากบาทเบอร์นี่เป็นยังไง
<laughs> อันนั้นเรื่องลายมือพี่หมอเบิ้ลดูลายมือไม่เป็น
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับพี่รัฐขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ